สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ฟุชิมิโมยามะนะคะการละเล่นดนตรีของนี่ก็เสร็จสิ้นแล้วคือคุณพี่มาไม่ทันนะคะ เสร็จไปแล้วค่ะ ฟุชิมิโมโมยามะค่ะ สวัสดีค่ะเจอกับคุณพิงค์เจแปนพากินพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้คุณพิงค์ก็อยู่ที่ฟูชิมิโมโมยามะนะคะ ก็มาทำธุระนะคะ ก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังมากมายไก่กองตลกนะคะ คือข้างหลังก็คือเป็นวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะคุณพิงค์เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูความสวยงามของเขตนี้นะคะ วันนี้ตอนนี้อากาศอยู่ที่ 13 องศานะคะ แล้วก็ลมแรงมากนะคะ เราไปเดินดูกันนะคะ บริเวณก่อนที่เราจะไปสถานีรถไฟค่ะ ไปกันค่ะ ทางเดินกลับนะคะ ทุกๆคนดูฟ้าขมุกขมัวลมแรงมากมืดมากเลยค่ะ นี่คือวัดนะคะ ข้างในสวยมากเลยนะคะ นี่มีที่ตีไอ้นี่เหมือนบ้านเราด้วยนะคะ นี่ค่ะระฆังเหมือนบ้านเราเลยค่ะ ไปกันนะคะ เดี๋ยวลมแรงมากเลยค่ะ โอ้ ร้านขาย ที่โอฮากะโอฮากะนะคะ นี่คือร้านขายของที่ โอฮากะคืออะไร เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่คือข้างหน้าวัดนะคะ ไปดูวัดกันค่ะ ไม่น่าจะเข้าได้หรือเข้าได้หรือเปล่านะคะ ลองเข้าไปดูนะคะทุกๆคน ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีค่ะ ไม่ได้เปิดให้เข้าไปไหว้นะคะ ไปค่ะ กลับกันค่ะ โอฮากะก็คือ บ้านเราก็จะเรียกป่าช้าหรือเปล่าคะทุกคน นะคะแล้วก็จะมีช่วงโอบงก็คือวันหยุดหน้าร้อนของประเทศญี่ปุ่นก็จะ มาทำความสะอาดเหมือนบ้านเราอะค่ะก็จะเป็นตระกูลใครตระกูลใครก็จะไปไว้ที่โอฮากะค่ะทุกๆคน ค่ะไม่ผิดค่ะไม่ผิดนี่ก็คืออีกวัดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่เดินมานิดนึงนิดนึงก็มีค่ะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ วัดเยอะมากนะคะ ถ้าจะมากที่สุดก็ต้องเกียวโตค่ะ ค่ะ ไปกันต่อนะคะ กำลังจะกลับอ๋อคุณวิงจะเล่าอะไรให้ฟังนะคะ <laughs> ลมก็แรงมืดครึ้มนะคะไม่ได้เอาร่มมาด้วยนะ ก็คือคุณพิงค์ถ่าย อยู่ที่ มีทางกลับนะคะ ร้านดื่มค่ะ เดี๋ยวพูดยังไม่จบนะคะ ประเทศญี่ปุ่นสบายมากนะคะ เบียร์เหล้าอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ย ถังเหล้านะคะ ทุกๆคนนี่ร้านนี้ยังไม่เปิดค่ะเลียดลายนะคะ ก็คือคุณพิงค์ลืมแว่นค่ะ ก็คือแว่นสายตาสั้น ไม่ใช่แว่นสายตายาวนะคะ นี่ก็น่าจะเป็นที่พักของพระหรือเปล่าคะนี่ก็เป็นวัดนะคะ ทุกๆคน มีระฆังข้างบนค่ะ โอเคค่ะ ไปกันต่อค่ะ ยังมีร้านขายแบบนี้
50円、こっち200円、これも200円。
ไปกันต่อค่ะ ก็คือลืมแว่นสายตานะคะ อยู่ในสถานีรถไฟ ที่บ้านคุณพิงนะคะ ฟูชิมิ อยู่ที่เรียวโกกุไดโกกุนะคะ สถานีรถไฟนะคะก็จำชื่อไม่ได้ยามาโอ้ยหอมกลิ่น นี่ก็ร้านอาหารค่ะ ทุกๆคนดูดีมีชาติตระกูลมากเลยค่ะ คุณพิงค์ต้องรีบไปเอาแว่นไปถามแว่นนะคะ ว่าจะยังมีอยู่เขาจะมาฝากไว้หรือเปล่านะคะ นี่ก็ร้านอาหารยังไม่เปิดนะคะ นี่ร้านต่อเล็บทำเล็บนะคะ ความสวยของผู้หญิง ไปกันค่ะ ฝั่งโน้นจะเป็นร้านอาหารมากมายก่ายกองค่ะ แต่คือเราไม่ไป เหตุผลเพราะว่าคุณพี่ต้องรีบไปดูแว่นนะคะ <laughs> แว่นไม่รู้หล่นไปไหนก็ว่าใส่กระเป๋ากางเกงแล้ว ในเป้ก็ไม่มีนะคะ เนี่ยร้านเนี่ย น่าทานมาก ฟูชิมิโมโมยามะนะคะ แล้วก็จะเป็นตลาด ของฟูชิมิโมโมยามะค่ะ
出張見学を承っております。お気軽にお問い合わせください。
ไขข้อขนมปังนะคะ ขนมปังเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อบเองทำเองอุ้ยน่าอร่อยมากเลยทุกคน ไปกันต่อนะคะ คุณพิงรีบค่ะ รีบมาก <laughs> นี่ร้านกาแฟนะคะ เนี่ยคือโอฮากะก็คือเนี่ยของตระกูลคาจิวาระของคุณพิงค์จะอยู่ข้างในเนี่ยนะคะ คือ1 ปีจะมาทำความสะอาด แต่เราต้องอ้อมไปข้างในแต่คือวันนี้เราไม่ได้เข้าไปค่ะ เพราะว่าเราจะไปหาแว่นตาของคุณพิงค์ค่ะ รีบค่ะ ไม่ทราบจะ ปกติประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเราลืมของที่ไหนอะไรยังไง เขาจะไปเก็บไว้ให้นะคะ แต่คือคุณพิงค์ไม่ทราบหล่นที่ไหน เพราะว่าคุณพิงค์ เบี่ยงเบนผู้คนนะคะ คุณพิงค์ก็ ไม่ทราบตรงไหนจริงๆค่ะทุกๆคน แต่ไปสถานีรถไฟว่าจะได้ไหมคะ แว่นของคุณพิงค์นะคะ <laughs> แว่นสายตาสั้นค่ะ ไปกันค่ะ รีบๆค่ะ ว่ารีบๆก็ขอแวะกันนะคะ บ้านประเทศญี่ปุ่นก็ยังมีค่ะ100ถูกมากเลยทุกคนผักสดสดถ้าเทียบบ้านเราถ้าใน24ก็24 บาทนะคะ อ๋อค่ะ ยังมีเลย ลมแรงนะคะ โอ้นี่ใหญ่มากเลยอ่ะ อ๋อถูกมากด้วยค่ะ200เองค่ะ ไปกันค่ะ ขนาดว่ารีบยังต้องแวะ ใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ ไปกันต่อค่ะ ที่เซเว่นนะคะทุกๆคน ตอนนี้เข้าหน้าหนาวนะคะ ก็จะมีโอเด้งขายนะคะ โอเด้งคืออะไร ก็คือ จะทำน้ำซุปใส่มิริน ซาเก แล้วก็โชยุนะคะ แล้วก็จะมี หัวไชเท้าพวกอย่างเงี้ยค่ะ บ้านเราก็น่าจะมีนะคะ แต่คือเหมาะมากถ้าทานที่หน้าหนาวค่ะ คือที่บ้านทำแล้วค่ะ ไปกันค่ะ ว่ารีบๆนะคะ ยังแวะเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ ทุกๆคนค่ะที่ขายลอตเตอรี่ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ จัมโบ้ก็หลายก็เป็นโอ๊กเอ็นก็มีนะคะ แบบถ้าถูกนะโหเยอะมากเลยค่ะ ทุกๆคนมีแบบขูดแบบรายวัน2 วัน3 วันมีแบบ เปิดแบบ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะปาจิงโกะ slot machine อะไรพวกนี้นะคะ เปิดตามกฎหมายไม่ผิดนะคะ ถ้าใครอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็มาเล่นได้เลย ไม่ผิดกฎหมายประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไปต่อค่ะ ใกล้คริสต์มาสและต้นคริสต์มาสสวยมากเลยค่ะ ออกดอกด้วย สวยจังเลย สวยงามมากเลยค่ะ นี่ใบไม้ไหว้ หิ้งพระนะคะทุกๆคน อันนี้จะเป็นไหว้สำหรับ เขาเรียกอะไร บรรพบุรุษในบ้านค่ะดอกไม้แต่ละอย่างแตกต่างกันนะคะ ไปกันต่อค่ะ ร้านดื่มอิซากายะเปิดแล้วค่ะเปิดให้บริการตั้งแต่เช้าเลยนะคะ9 โมงเปิดแล้วค่ะ คุณพิงค์ต้องวัดแวะเฟรสโก้ก่อนนะคะ FC น่าจะทราบนะคะคุณพิงค์แวะเฟรสโก้เพราะอะไร เข้าไปข้างในค่ะ โอเคเจอแล้วค่ะ ร้าน โอยาสุร้านทาโกยากินะคะโอโคมิยากิ ไปดูกันค่ะ เมนูก็ไม่แพงนะคะ ดูนะคะ ซาชินไดยูเดสกา ไม่แพงค่ะ ありがとうございます。はいทาโกยากิค่ะทุกคนนี่ยากิโซบะนะคะありがとうございます。はいไปกันค่ะทุกๆคน ใจดีมากเลยค่ะ ไปกันค่ะ รีบค่ะรีบ รีบค่ะรีบ คุณพิงค์เป็นห่วงแว่นนะคะ มองก็เบลอๆนะคะ กำลังจะถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะเขาก็ทำซุ้มอะไรอ่ะซุ้มคริสต์มาสค่ะทุกคน เข้ามาข้างในในสถานีฟูชิมิโมโมยามะแล้วเราก็จะไปข้างบนนะคะเพราะว่าคุณพิงค์จะต้องกลับบ้านแล้วก็ไปที่สถานีรถไฟไปถามเขาว่ามีแว่นดิฉันตกหล่นหายมีใครเอามาคืนไหมคะคุณพิงค์เคยทำ มือถือหล่นนะแล้วก็ไปตามเอาที่เขตที่มันเป็น สถานีรถไฟ ขอโทษทีค่ะตำรวจค่ะสถานีตำรวจนะคะก็ได้คืนค่ะ คือเราจะลุ้น <laughs> คุณพิงจะได้คืนนะคะคุณพิงไปถ่ายอีกที่หนึ่งรอรถก่อนนะคะ นี่ค่ะ สถานีรถไฟฟูชิมิโมโมยามะค่ะ รถคันนี้ไม่ได้จอดค่ะ เพราะเป็น Rapid Train นะคะ เราจะไปอีกคันต่อไปค่ะ ทุกๆคนคะเราจะไปรถไฟขบวนนี้นะคะ มาแล้วค่ะ เราจะไปตามหาแว่นของคุณพิงค์นะคะ ไปกันนะคะ ไปหาแว่นกันค่ะ เข้าไปข้างในโทรศัพท์ไม่ได้นะคะ ญี่ปุ่นไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ นู่นนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกๆคนลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ คุณพิงค์จะไป ที่คุณพิงค์ทำคอนเทนต์ครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวดูค่ะ ก็ไม่มีตรงนี้ก็สะอาดสะอ้านนะคะ คือตอนที่คุณพิงค์มาครั้งแรกก็จะมาลงตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่มาลงค่ะ มาทำคอนเทนต์อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ไม่มีแว่นของคุณพิงค์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปถาม ข้างบนค่ะ ว่าเจอแว่นเราไหม ค่ะ คุณพิงก็ออกมาข้างนอกแล้วค่ะ ทุกๆคนก็คือไปถามแล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็เจอแว่นแต่คือไม่ใช่แว่นของเราค่ะ คือแว่นของเราจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ให้ไอ้นี่มาค่ะ ใบนี้มานะคะก็คือให้เราอะโทรมาสอบถามว่าเราจะมีแว่นของเราหรือเปล่านะคะก็คือ <laughs> มองไม่ค่อยชัดนะ ก็คือคุณพิงค์คิดว่าคุณพิงค์ใส่กระเป๋าเรียบร้อย แล้วก็ทำคอนเทนต์นะ แล้วก็พอจะขึ้นรถไฟที่จะไป ฟูชิมิโมโมยามะนะคะก็ไม่เจอ คุณพิงค์ก็มองซ้ายมองขวาก็คือรถไฟก็จะออกแล้วค่ะ แต่ก็มันก็ช่วยไม่ได้ ก็คือเราก็แจ้งความไปแล้วนะคะว่าแว่นเราหายอยู่ตรงหมายเลขนู้นหมายเลขนี้นะคะก็คือเราก็ คงต้องโทรมาถามนะ <laughs> เสียใจนะ <laughs> ค่ะก็ EP นี้คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ <laughs> ที่ติดตามคลิปของคุณพิงหาแว่นค่ะหาแว่นก็คือต้องมาตามหาแว่นอีกทีหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นพลังกำลังใจให้คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันที่ปีหน้านะคะ ยังไม่เจอแว่นค่ะ แว่นหายค่ะ ทุกๆคนบ๊ายบายค่ะ